안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องOMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Pharita จาก BABYMONSTER กันนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยได้รับคำชมว่าเป็น monster แห่งความไวความไวเป็นเรื่องของปีศาจจริงๆ และก็มีแฟนๆเนี่ยที่ชื่นชม skill นะครับในด้านการแก้ไขปัญหา แก้สถานการณ์บนเวทีได้เป็นอย่างดี เรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าจาก Stage M Countdown นะครับที่เบมอนเนี่ยขึ้นโปรโมทเพลง SHEESH เสื้อผ้าของเด็กๆนั้นเนี่ยก็มีการถูกพูดถึงจากแฟนๆอยู่ว่าเอ้ยเสื้อดูโตไปหรือเปล่าชุดนั้นอาจจะมีแบบสั้นๆ กระโปรงสั้น ชุดเกาะอกนะครับก็มีเรื่องที่แฟนๆเนี่ยฝากถึงค่ายว่าอยากให้จัดชุดให้สมกับวัยของเด็กๆบ้าง และด้วยความที่กระโปรงสั้นนี่แหละ Pharita นะครับได้รับกระโปรงสีเงิน ถือว่าสั้นเลยทีเดียว แต่ก็มีการใส่ซับในนะครับ safe ทุกอย่างอย่างดี และด้วยการที่ว่าจะต้องร้องไปด้วยเต้นไปด้วยนะครับก็เลยทำให้เวลาชุดที่มันไม่ค่อยทรงเนี่ยมันก็จะเกิดการเคลื่อนไหวยากๆหน่อย และมีช็อตหนึ่งนะครับ Pharita เนี่ยกำลังก้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาเต้นต่อ ในช็อตนั่นเองนะครับเสื้อแคดิแกนหรือว่าไหมพรมของ Pharita เนี่ยไปเกี่ยวเข้ากับเข็มขัดตรงกระโปรงทำให้กระโปรงเนี่ยเลิกขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่า Pharita นั้นจัดการปัญหานี้แก้ไขซีนนี้ได้อย่างเร็ว เพียงแค่ไม่กี่วินาทีก็สามารถกลับมาเต้นต่อได้ ด้วยสีหน้าที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแฟนๆนี่แบบฮะเก่งจังทำไมถึงทำได้ขนาดนี้แบบรู้เร็ว แก้ไขเร็วแล้วก็กลับเข้าสู่ inner แบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่ได้ดูfancam เนี่ยก็อาจจะไม่เห็นเลยว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ อีกช็อตหนึ่งก็คือช็อตที่จะต้องลงไปนั่งกับพื้นก่อนที่จะยืนกลับขึ้นมาเต้นต่อช็อตนี้เนี่ยกระโปรงของ Pharita เนี่ยก็เลิกขึ้นอีกแล้วหนึ่งรอบนะครับ Pharita ก็จัดการเคลียร์มันภายในเสี้ยววินาที แล้วก็กลับมาเต้นต่อได้อย่างง่ายดายซึ่งแฟนๆเห็นแล้วก็บอกว่าเก่งมากนี่คือ professional ด้านการแสดงบนเวทีเลย แก้ไขเร็ว เก็บอาการเก่ง และก็ไม่แสดงสีหน้าออกมาว่าแบบเฮ้ยเกิดปัญหาขึ้นนะทำให้ถ้าหากใครดูไม่ทันก็คือไม่รู้เลยว่ามีอะไรบนเวที Pharita เนี่ยเก่งมาก ฝั่งเกาหลีเขาก็ชื่นชมแฟนอินเตอร์ก็ชมด้วยนะครับแฟนไทยก็ชมเหมือนกันว่าเด็กคนนี้เนี่ยไหวพริบดี หัวไวแล้วก็เก่งมากๆ เวลาอยู่บนเวทีเนี่ยเป็นมือโปรตั้งแต่เดบิวต์กันเลย แต่ก็มีแฟนๆที่แบบแอบติไปทางทีม costume แล้วก็สไตลิสต์นะครับอยากให้จัดชุดให้เข้ากับเด็กๆ แล้วก็เหมาะสมกับวัย เพราะว่าในวงเนี่ย minor กันอยู่ และที่สำคัญเลยก็คือชุดเนี่ยมันอาจจะทำให้การแสดงเนี่ยยากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ส่งผลไม่ดีนะครับต่อตัวศิลปินเอง เพราะว่าการ performance ทั้งร้องสดทั้งเต้นเคลื่อนไหวเยอะมาก ถ้าหากชุดมันต้องไปเกี่ยวมารั้งมาดึงกันแบบนี้เนี่ยก็เห็นใจเด็กๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เม้นต์มาคุยกันได้เลยนะครับกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.